สวัสดีครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ ขอให้ทุกท่านมั่งมีสีสุขในช่วงเทศกาลตรุษจีนครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเทศกาลนะครับที่มีความหมายสำคัญอย่างมากกับชาวไทยจีนนะครับ ดังนั้นรายการ Key to Success ในวันนี้กลับมาพบกันนะครับ มีเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก ไปติดตามชมไฮไลท์กันครับ
เพราะอยากให้ทุกท่านเห็นโอกาสนะคะ และขณะเดียวกันเนี่ยในฐานะของที่ทุกท่านเป็นนักธุรกิจเครือข่ายท่านต้องมองเห็นว่ามันก็อาจจะมีบางอย่างที่เดือนนี้เนี่ยมีประเด็นน่าสนใจค่ะอาจารย์เอกที่เราอาจจะต้องใส่ใจกับการทำงานนี้มากขึ้น
ครับ
ด้วยเหตุที่ว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นเดือนที่มี 28 วัน
ครับผม
นะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่มีวันทำงานน้อยที่สุดของเราวันหนึ่งเหมือนกันนะคะ มีเทศกาลตรุษจีนก็จะเป็นเทศกาลของความสุขของชาวจีนนะคะ เป็นเทศกาลของปีใหม่และเขาจะหยุดกันหลายวันด้วยค่ะอาจารย์เอก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย 28 วันวันมันก็น้อยแล้วตามปฏิทินแล้วนะ แล้วก็มีเทศกาลใหญ่ด้วยนะคะแต่ขณะเดียวกันก็ไม่อยากให้ทุกท่านใจเสียว่าโอ๊ยอย่างนี้หมายความว่าผลงานเราจะไม่ดี
ครับ
อยากจะให้ทุกท่านมองว่าให้เราเข้าใจเทศกาล แล้วก็ทุกๆสิ่งที่เป็นเทศกาลสำคัญเนี่ยไม่ได้มีแค่วันทำงานหยุดเท่านั้น แต่ยังมีโอกาสดีๆตามมาอีกมากมายนะคะ
ใช่ครับ
คนจีนเนี่ยจะมีอยู่สองสิ่งในช่วงปีหนึ่งที่จะไหว้ก็คือไหว้เทพเจ้า เทพเจ้าในช่วงตรุษจีนนะครับ ก็ดูผ่านๆนะครับ ไม่ต้องจดไม่ต้องจำก็ได้นะครับ ก็คือไฉสิงเอี๊ยะซึ่งท่านเนี่ยจะดูในเรื่องของโชคลาภไหว้ท่านแล้วก็จะร่ำรวย ท่านจะคอยแจกเงินแจกทองให้นะครับ เทพเจ้าองค์ที่สองเนี่ยนะครับ ที่เรียกว่าไทสวยไทสวยเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะมีชื่อ จะมีทั้งหมด 60 องค์ แต่ละองค์เนี่ยจะดูแลคุ้มครองมนุษย์บนโลกเราเนี่ยนะครับ องค์ละ1ปีมีภารกิจ และปีนี้เนี่ยนะครับ ท่านชื่อชื่อตัวใต้เซียงกุง ฉะนั้นเนี่ยนะครับเจียงกุง ฉะนั้นเนี่ยองค์นี้เนี่ยก็จะดูแลนะครับในเรื่องของดวงชะตา นะครับ ฉะนั้นตรงนี้มีบางคนบอกว่าปีนี้จะชงกับอะไรต่อมีอะไรก็จะดูจากเทพองค์นี้นะครับ แต่เรื่องชงอะไรผมก็คงไม่ขอพูดตรงนี้ แต่หมายความว่าถ้าเกิดจะไหว้ นะครับ ก็จะไหว้กันในเช้าตรู่ของวันที่ 10 คือวันตรุษจีน ตอนตี 1และตี 5ไปหาเขาได้ทันทีหลังจากจบการประชุมที่อินทรานี้ คือเริ่มต้นทำงานเลยครับ เริ่มต้นไปหาเขาได้เลย โทรศัพท์ไปหาเขานะครับ และสิ่งต่างๆที่เรากำลังจะไปหาเขาเนี่ยนะครับ ต้องมีแต่เรื่องมงคลทั้งนั้น ถุงกิฟฟารีน สินค้ากิฟฟารีน อะไรที่เป็นสีแดงๆนะครับ หิ้วไปได้เลย เขารับทั้งนั้น และถึงแม้ว่าอะไรก็ตามที่ไม่เป็นสีแดงๆเนี่ย เราก็ต้องไปหากระดาษแดงมาแปะ อะไรที่เป็นแดงๆที่เป็นคำมงคลอะไรทั้งหลายเนี่ยไปเยาวราชไปซื้อแล้วก็ไปถามสินแสที่เขาเป็นคนเขียนน่ะเป็นคนพิมพ์มาขายเนี่ยว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความหมายอะไรเราต้องเรียนรู้สิ่งนี้แล้วเราก็แปะลงไปที่ถุงแปะลงไปที่บรรจุภัณฑ์แล้วเราก็เริ่มต้นไปหาเขา หรือถ้าเกิดสมมุติว่าเขายังไม่ต้องการสินค้าอะไรจากเราอ่ะเราก็สามารถที่จะ เตรียมส้มนะครับใส่ถุงแดงซองแดงใส่ห่อแดงผ้าแดงเอาไปให้เขาได้ทั้งนั้น แม้กระทั่งกระดาษมงคลที่จะไปติดตามประตูบ้านนะครับภาษาจีนคำนี้ก็คือ ชูยู่ผิงอันถ้าเกิดแปลเป็นไทยก็คือเข้าออกแล้วมีความปลอดภัยเนี่ยก็ไปแปะไว้ที่บ้านเขาได้สามารถที่จะเอาไปให้เขาได้เรื่องเป็นเรื่องมงคลทั้งนั้น
ผมว่าเราก็ไปกินกับเขาเนี่ยแหละครับ กินข้าวของไหว้เขาเราก็เนียนๆไปเลยนะฮะเพราะว่าผมก็เคยนะฮะไก่ไหว้เสร็จแล้วก็ไปช่วยเขาลวนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ <laughs> มันก็สนุกสนานดีเป็นฮะ
เป็นประโยชน์มหาศาลนะคะ
ดังนั้นช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะครับ กับรายการ Key to Success ครับ เพราะว่าการขยายงานในช่วงเทศกาลตรุษจีนนั้น เป็นช่วงที่น่าสนใจเป็นอย่างมากครับ พักกันสักครู่หนึงครับ แล้วมาติดตามชมกันต่อกับรายการของเราในวันนี้ครับ